สวัสดีค่ะ วันนี้นำคุกกี้สอดไส้อินทผลัมมาฝากจ้า คุกกี้สูตรนี้เราจะไม่ใช้เนยนะคะ จะใช้เป็นชอร์ตเทนนิ่งจากน้ำมันรำข้าว ซึ่งเขาจะมีไขมันอิ่มตัวน้อย แล้วก็ไม่มีไขมันทรานด้วยค่ะ เริ่มจากการที่เรานำชอร์ตเทนนิ่งของเรา ถ้าเกิดแช่เย็นไว้นะคะ เอาออกมาพักให้คลายตัวคลายความเย็นก่อนค่ะ แล้วก็ตีให้ขึ้นฟูเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าอินทผลัมของเรามีรสหวานโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เราจะใส่น้ำตาลในส่วนผสมของแป้งค่อนข้างน้อยนะคะ และใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงป่น หรือตอนนี้จะมีแบบที่เขาใช้สำหรับเบเกอรี่ก็คือจะละลายได้ง่ายค่ะ ตีให้น้ำตาลละลายเข้ากับตัวชอร์ตเทนนิ่งของเรานะคะ สูตรนี้จะไม่มีผงฟูหรือสารเสริมคุณภาพใดๆเลยนะคะ เป็นคุกกี้ที่จะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่รักสุขภาพค่ะ เติมไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ตีให้ไข่ไก่เข้ากับชอร์ตเทนนิ่งค่ะ เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลานะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะให้ได้เนื้อลักษณะครีมแบบนี้นะคะ ปาดชามอ่างแล้วก็ร่อนแป้งเค้กลงไปในส่วนผสมค่ะ แบ่งร่อนแล้วก็ค่อยๆคนตะล่อมทีละนิดนะคะ เมื่อไม่เห็นเม็ดแป้งแล้ว เราจึงร่อนแป้งรอบต่อไปลงไปผสมค่ะ ทำจนแป้งหมดนะคะ ใครจะสะดวกใช้เป็นพลาสติกแรปอาหารหรือใช้เป็นถุงพลาสติกสำหรับอาหารแบบนี้นะคะ มาวางรองตัวเนื้อคุกกี้ของเราค่ะ เราจะแผ่ให้เป็นแผ่นบางๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้พายตัดแบ่งให้ได้คุกกี้เนื้อคุกกี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ ชิ้นค่ะ หลังจากนั้นนำไปแช่เย็นไว้ให้เซ็ตตัว หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ในส่วนของอินทผลัมนะคะ เราจะแกะเอาเม็ดออกค่ะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักเนื้อประมาณ สิบ กรัมนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมไว้ค่ะ ส่วนผสมของแป้งคุกกี้ เราก็จะมาแผ่เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ใส่อินทผลัมลงไปตรงกลางค่ะ ห่อให้มิดนะคะ วางบนถาดที่เราจะใช้อบ ซึ่งรองกระดาษรองอบไว้เพื่อไม่ให้ติดถาดค่ะ อย่าลืมวอร์มเตาไว้ก่อนหน้าที่จะอบประมาณ สามสิบ นาทีด้วยนะคะ วันนี้ใช้ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนล่างค่ะถ้าใครที่ไม่มีพิมพ์กดนะคะ ก็สามารถจัดแต่งทรงคุกกี้ค่ะ กดให้แบนๆนิดนึงจะได้อบสุกง่ายนะคะ หรือถ้าใครมีพิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์แบบนี้ก็สามารถนำมากดคุกกี้ให้มีลวดลายสวยงามน่ารับประทานได้นะคะ นำเข้าอบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ อบคุกกี้ออกมาแล้ว เราทิ้งไว้ในถาดให้เขาเซตตัวสักประมาณ ห้า นาทีแล้วค่อยแซะมาพักวางบนตะแกรงให้คลายความร้อนนะคะ เท่านี้คุกกี้สอดไส้อินทผลัมก็พร้อมรับประทานค่ะ ลองทำทานกันนะคะ